เห็นบ่น้อพี่น้อง ครับเก็บเห็ดคือเก่าครับ ครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เห็นบ่ครับ ครับเก็บเห็ดขายรอบเช้าครับ ครับก็ตัดเห็ดขายแล้วครับพี่น้อง มารอบเช้าครับ ก็สวัสดีผู้ที่รับชมอยู่ครับ แล้วก็ผู้ที่มารับชมย้อนหลังครับ เอามาให้กำลังใจบ่าวโชคครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเอากล้องหลังครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ กล้องหลังครับ จึงจะได้เห็นเนาะพี่น้อง ครับ เช้านี้ก็ได้ทั้งเบิด น่าจะประมาณหกถุงครับ 300 บาท ตอนเช้าครับ เดี๋ยวอีก 3 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับ มาเก็บใหม่อีก 3 ชั่วโมง นี่ครับ ถุงละ 50 บ่าวโชคเฮ็ดถุงละ 50 ครับ สิได้ขายง่ายๆ ถ้าเฮาขายเป็นโลก็บ่ค่อยมีคนซื้อเด้ครับ คือเงิน 150 บาทนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดถุงน้อย เพิ่นก็จะซื้อ 50 ซื้ออย่างอื่นนำซี้นะครับ จะขายง่ายกว่ากัน ครับ มาทักทายกันในรูปแบบการไลฟ์สดครับ แต่เช้าเลยครับ สวัสดีทุกคนครับผม มาแต่งขาออกหน่อยหนึ่งครับ ครับ เห็ดกะงามๆ ครับ เห็ดขอนขาว บ่แก่ พอดีแกงครับ ตัดขาให้พร้อม ตัดขาออกหน่อยหนึ่ง ครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับพี่น้อง แม่นบ่ วันอาทิตย์ล่ะครับมื้อนี้ วันที่ 15 มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ นานแล้วไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ สวัสดีย้อนหลังครับ สำหรับผู้ใดที่มาเบิ่ง พี่น้องที่มาเบิ่งย้อนหลังครับ นี่ครับ50 บาทได้4ถุงแล้วพี่น้อง4ถุงแล้วครับ น่าจะได้ประมาณ6ถุงนี่แหละครับเช้านี้300สำนีพ่อครับอยู่ไทย อย่าไปหวังหลายครับ ไม่ต้องไปคิดหลายพี่น้องไม่ต้องไปคิดนำนะครับ เคยอยู่ต่างประเทศมาอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเขาได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้วครับ ตอนเช้า300ตอนเที่ยงเก็บอีก ตอนแลงอีกครับ เฮ็ดออกหลายช่วงนี้ เฮ็ดมาเดือนกว่าแล้ว สำหรับเห็ดขอนขาวนี่เฮ็ด1 เดือนเดี๋ยวบ่าวโชคคิดก่อน เริ่มวันที่1 ธันวาเนาะ ครับประมาณเดือนครึ่งแล้วครับนี่เดือนครึ่งมื้อนี้แล้วนี่ ครับก็ มื้อนี้ก็น่าจะได้14,000ครับขาดอีก2,000อีก2,000 บาทนี่ก็ได้ทุนคืนแล้วครับบัดนี้ก็เก็บเป็นกำไรเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดก้อนเองครับ บ่าวโชคใส่กล้องหลังครับเพราะว่า กล้องหน้านี่ มองบ่ค่อย ชัดเจนนะครับมันอยู่ใกล้นะครับถ้าเป็นกล้องหน้าถ้าเป็นกล้องหลังนี่มันจะเห็นเบิดนะครับ ผมเลยใส่กล้องหลังบ่เห็นคอมเมนต์ครับพี่น้องก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับมาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ ชีวิตเกษตรกรนะครับ ต้องตื่นเช้าครับถ้าบ่ตื่นเช้านี่มันบ่ได้งานครับผม ถ้าตื่นมา8 โมง9 โมงนี่แป๊บเดียวครับค่ำแล้วครับ บ่ได้หยังนะครับ ยิ่งเฮ็ดเห็ดนี่ก็นี่แหละครับต้องตื่นเช้า ถ้าตื่นสายก็บ่ทันขายนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยเลยครับนี่ ปกตินี่ไปแล้วครับนี่ พี่น้องเขาอยู่ในบ้านนี่หาแนวกินแล้วครับ แต่มันบ่หลายดอกครับแค่จักถุง6 ถุงนะครับ6 ถุงก็ขายเบิดคือเก่าล่ะครับมันน้อย บ่ได้เฮ็ดหลายครับ ถ้าเฮ็ดหลายเราต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง พอผ่านคนกลางแล้ว เพิ่นก็มีข้ออ้างนั่นนี่หลายอย่างครับ แรกๆก็มาเอาของเฮาราคาสูงแหน่จักหน่อย พอรอบต่อไป <laughs> เอาลดราคาแบบ <laughs> บ่รู้โตครับ เป็นจั่งซั้นนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลาง เฮ็ดเท่าที่เฮาขายได้ดีกว่าครับ พี่น้อง สบายใจ 2,000 ก้อนนี่ขายเองก็ได้ครับ เช้า 300 เที่ยงก็น่าจะได้จัก 200 ครับ ตอนเที่ยง ตอนแลงอีก 100 หนึ่ง 500-600 ครับ ได้แล้ว ก็อีกประมาณ 2,000 บาทครับ บ่าวโชคก็ได้ทุนคืนแล้ว ต่อไปก็เก็บเป็นกำไรครับ ได้กำไรพอได้ซื้ออยากซื้อกิน ดำรงชีวิต ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อนะครับ พี่น้องครับ อยู่บ้านเฮาก็อย่าไปหวังหลายครับ เอาแค่พออยู่พอกินนี่มันสบายใจครับ ถ้าเฮาไปหวังรวย เจ้าของสิกดดันเครียดซื่อๆครับผม เอาแค่มีอยู่มีกินนี่ก็พอแล้วครับ บ่ขัดสนนะครับ บ่ได้ต้องการหยังหลายมากมายดอกครับ อยู่ประเทศไทยเฮา 3 ขีดครึ่ง ใส่อีกจักหน่อย น่าจะได้เก็บเพิ่มครับ จะเอาให้ได้หกถุงครับ ครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ครับ มาเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ดขายครับ ทุกอย่างก็บ่ง่ายครับ <coughs> ต้องตื่นเช้า พอไปเนาะ 3 ขีดครึ่ง ได้แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <coughs> นี่ครับ ห้าถุงพี่น้อง เห็นบ่าวโชคบ่เนาะนี่เนาะ ผมเป็นกล้องหลังนะครับ ภาพเป็นจั่งใดเนาะนี่เนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน บ่น่าจะเห็นหัวบ่าวโชคเนาะ ตั้งไกลโพด ครับ <coughs> ได้ห้าถุงแล้วก็อีกถุงหนึ่งครับ ถุงที่หก สำหรับเช้านี้ครับ ผมก็มีโครงการอยู่นะครับ ว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ว่าสิเฮ็ดก้อนเองนะครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขายก้อนนะครับ เฮ็ดแบบ เฮ็ดเพาะเองนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหลายอย่างครับ เรื่องอุปกรณ์ในการอบ ในการนึ่งนะครับ เฮาบ่รู้จักนะครับ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งงานนำบ่าวบอยหนองบัวนะครับ ก็บ่ได้หวังว่าสิเฮ็ดก้อนขายนะครับ คือสิเฮ็ดก้อนไว้เฮ็ดเองนะครับ ประมาณนั้น เฮ็ดก้อนเองแล้วก็เฮาสิได้ เขาเอิ้นว่าหยังครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ประมาณนั้น ต้องไปเบิ่งครับ เบิ่งงานนำบ่าวบอยก่อนครับว่ามีหยังแหน่นะครับ ที่ต้องเฮ็ด ที่ต้องหา ที่รู้ๆ ก็ต้องสร้างเป็นโรงเรือนนะครับ เทปูนกว้างๆ จักหน่อยนะครับ แล้วก็สิมีอุปกรณ์ในการนึ่งนะครับ เป็นเตา โอ้ หลายอย่างครับ เป็นผ้าใบ โอ้ ต้องเรียนรู้หลายอย่างครับ สำหรับการเฮ็ดเห็ดบ่ง่ายครับผม ถ้าไผสิเฮ็ดแบบเฮ็ดก้อนเองนะครับ ต้องไปเบิ่งงาน ไปเบิ่งของจริงนะครับ เฮาจะได้รู้นะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ ถ้าเฮ็ดก้อนเองก็น่าจะดีครับผม แต่ส่วนมากขี้เลื่อยเขาก็สั่งหลายครับ ขั้นต่ำก็ 3 ตัน 3 ตันนี่ก็ประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 นี่ก็น่าจะเฮ็ดได้ประมาณ 3,000 ก้อนนะครับ 3,000 4,000 ก้อนนะครับ 3 ตัน อันนี้บ่าวโชคกะไว้นะครับ ก็สิประหยัดต้นทุนแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องมาเฮ็ดก้อนเอง ทุกอย่างมันก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ เฮาต้องมีเวลาเฮ็ด ต้องลงทุนตอนแรกนะครับ นั่นคือการเฮ็ดเห็ดครับ แต่ว่าถ้ายุ่งยากหลายก็แบบนี้ก็ได้อยู่ครับ แนะนำเป็นเห็ดขอนขาวนี่ก็ผมว่าดีอยู่ครับ เห็ดขอนขาวนี่ เฮ็ดจัก 2,000 ก้อนนี่ก็ได้ขายซุมื้อนะครับ ถ้าเฮ็ดหน่อย 500 ก้อนนี่บ่พอขายเด้ครับ เพราะว่าหยังครับ เห็ดจำนวนมันหน่อย มันจะสลับดอกกันออกนะครับ พอสลับกันออกแล้วก็เวลาเฮาตัดอาจจะได้แค่ถุงเดียว 50 บาทจังซี้นะครับ แต่ว่าหน้าแรกสิออกหลายอยู่หน้าแรกตอนเขาเปิดใหม่ๆนะครับ แต่พอเขาตัดไปแล้ว มันจะสลับกันออกนะครับ อาจจะออกแค่10ก้อน20ก้อนนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ขายหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดประมาณคือบ่าวโชคนี่ 2,000 ก้อนนี่ก็นี่ครับ ได้เช้า300เที่ยง100หรือว่า200ตอนแลงอีกนะครับ ก็จะได้500-600นะครับ บางมื้อเผลอๆก็700บางมื้อบ่ออกหลายก็เบิดมื้อได้300ก็เอาครับ ผมก็ดีถือว่าดีเบิดล่ะครับ อันนี้ถุงที่6ได้เท่าไหร่ ขีดเครื่องครับ เดี๋ยวไปตัดเพิ่มครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ้งโรงเรือนเห็ดนะครับ โอ้38ท่านครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้บ่าวโชคมาแต่เช้าครับ มาในรูปแบบไลฟ์สดเลยครับ แต่พาไปเบิ้งนะครับนี่หลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับ หลังจากที่ตัดไปแล้วครับบ่แม่นว่าเบิดได้ครับนี่ นี่พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ เต็มอาญะ <laughs> หลายครับ นี่ครับ หลายนี่ นี่ครับ ออกไม่กำลังไงก็มี อันนี้คือเก็บไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยครับ มื้อแลงน่าจะได้เก็บครับนี่อันนี้ก็เพิ่งออก นี่ก็เพิ่งออกครับ นี่ก็ เที่ยงเที่ยงก็ได้เก็บ นี่ครับ จะสลับกันออกแบบนี้ครับ สวัสดีบ่าวโชคครับ สวัสดีครับ ครับกับพาพี่น้องมา เบิ้งครับผม มาเบิ้งบ่าวโชคเก็บเห็ดขายยามเช้านะครับนี่พี่น้องนี่ ตอนเที่ยงก็ได้เก็บแล้วครับนี่ นี่ครับ ออกไม่หลายครับ แต่เดี๋ยวจะเก็บเพิ่มให้ได้ทั้งเบิด6ถุงนะครับ อันนี้พี่น้องนี่เก็บได้ครับนี่ นี่ครับเช้านี่ก็จะมาเก็บเอาดอกใหญ่ๆแบบนี้ครับ เก็บเพิ่มให้ได้6ถุงครับ ขาดอีกขีดครึ่งครับ2ขีดละไปครับ ก็จะตัดเพิ่ม อันนี้ครับพี่น้องก็พามาเบิง การเก็บเห็ดนะครับก็บ่ง่ายครับต้อง เขาเอิ้นว่าหยังครับ ต้องตื่นแต่เช้าครับ ตัวนี้จะเป็นเห็ดขอนขาวครับ พี่น้องเขาจะเอิ้นเห็ดขอนขาว แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ ชื่อจริงๆแล้วนี่เป็นเห็ดขอนดำใหญ่นะครับ ที่พี่น้องเห็น ดอกใหญ่ๆนี่ครับ บ่แก่เลยนะครับอ่อนๆนี่ดอกใหญ่ๆนี่ เป็นเห็ดขอนดำ นี่ครับเห็ดขอนดำใหญ่นะครับนี่ บ่แม่นเห็ดขอนขาวได้ครับ แต่ว่าส่วนมากอะชาวบ้านเฮาก็สิเอิ้นง่ายๆ นะครับ เป็นเห็ดขอนขาว ผมว่าอยู่ดอกใหญ่ๆ ครับ อันนี้พี่น้อง อันนี้คือเก็บไปแล้วได้ครับนี่ อีก 3 ชั่วโมงผมมาเก็บอีกได้ครับนี่ นี่ครับ เต็มเลยครับ เต็มอาญะ นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย นี่ครับ กะแพนกล้องช้าๆ เด้อครับพี่น้อง มันเป็นไลฟ์สดนะครับ บ่ได้ตัดต่อครับ พี่น้องอาจจะลายตาจักหน่อย นะครับ แค่นี้ครับ 2,000 ก้อนครับ 300 บาท 400 บาท 500 บาท 600 นะครับ ช่วงนี้อากาศกลางคืนเย็น เช้ามีหมอก แต่ว่ากลางคืนร้อนนะครับ ก็สิได้เก็บอยู่เรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับนี่ นี่ครับ ออกหลายครับนี่ ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ ครับ เช้าเที่ยงแลง ก็บ่พลาดนะครับ ไม่พลาด ครับ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบิ่งบ่าวโชคเก็บเห็ดขาย เดี๋ยวบ่าวโชคก็สิเก็บอีกขีดครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งเบิด 5 ถุงครึ่ง ก็สิเก็บอีกจักหน่อยนะครับ ให้ได้หก แล้วก็สิเอาไปขาย ประมาณนี้ครับพี่น้อง ชีวิตเกษตรกร <laughs> ต้องตื่นแต่เช้าครับ ตื่นสวยบ่ได้งานครับ คือกันล่ะครับ กับอยู่อิสราเอลนะครับ ตื่นแต่ตี 4 ครึ่ง ตี 5 นะครับ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เตรียมตัวไปทำงานสินะครับ นะครับผม คลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ บ่าวโชคขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กะเช้านี้กันนี่ครับ 5 ถุง ถุงละ 50 บาท แต่เดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีกถุงหนึ่งให้เป็นหก อันนี้ครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันไลฟ์หน้าพี่น้อง ลงยังไงทีนี้ <laughs> บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว ปึ๊บ กดปึ๊บ